สวัสดีครับ มาแบบไม่เห็นหน้าวันนี้ อ่ะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเห็นรูปภาพแล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไรเอ่ย ผมบอกแล้วว่าเวลาผมไลฟ์สดผมจะมีอะไรดีๆเสมอ อ่า เห็นไหมดูพ่อค้าก่อนก็ได้คุณลูกค้า อ่ะมาเลยครับมาเลยน่าทานจังเลยอ่ะรีบมานะพี่ลุงอรุณรีบมานะโอ้โหวันนี้คนดูเยอะจังอ่ะโอเคนะฮะนี่เห็นไหมช่างตวงวัดมาถึงแล้วเห็นไหมเนี่ย พื้นที่จัดงานนะฮะคุณลูกค้าโอ้ผมลืมบอกเลย <laughs> ว่าอาหารทะเลอาหารแห้งมาถึงแล้วนะครับมาจำหน่ายที่ห้าง Taweekit Supercenter หน้าธนาคารออมสินอ่านี่ธนาคารออมสินอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็วางอยู่หน้ามิเตอร์ ดี เอ วาย ใกล้ๆกับธนาคารออมสินอยู่ตรงนี้เองนะครับนะมีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันมากมายหลายๆอย่างเลยนะอาหารแห้งอาหารทะเลนะคุณลูกค้ามาจำหน่ายแล้วกับราคาที่ถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดแบบถูกจริงๆคุณลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวผมพาดูทัวร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปเริ่มต้นจากฝั่งนู้นนะครับว่าราคา เท่าไหร่กันบ้างโอ้โหบริเวณพื้นที่จัดงานใหญ่มากเลยคุณลูกค้า <laughs> ใหญ่จริงๆแล้วมีหลายๆอย่างให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ เริ่มต้นด้วยฝั่งนี้เลยคุณลูกค้านะครับโอ้โหถุงละห้าสิบบาทปลาหวานปลาหวาน ปลาหวานที่คุณพี่เขากำลังชั่งตวงอยู่เมื่อกี้ อ่ะมองเห็นไหมอ่า น่าจะใส่แฟตนะแบบนี้นะแล้วก็ปลาเส้นนะครับก็หนึ่งถุงละหนึ่งร้อยบาทถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดแล้วถ้าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหากันนะครับกุนเชียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี้กุนเชียงนะ น้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกปลาทูตาแดงอ่าปลาสลิดขีดละหกสิบบาทนะครับน้ำพริกปลาสลิดส่วนน้ำพริกปลาทูตาแดงขีดละห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ที่ยอดนิยมที่สุดก็คือน้ำพริกปลาทูแมงดา ขีดละห้าสิบบาทคุณลูกค้าชิมได้ชิมได้เนี่ยมีให้ชิมด้วยมีให้ชิมด้วยแล้วก็ น้ำพริกปลาดุกฟูอันนี้ก็อร่อยนะคุณลูกค้าห้าสิบบาทนะครับนี่ขีดละห้าสิบบาทนะครับคุณลูกค้าอือหือ เรียนเชิญกันได้เลยนะครับอ้าวอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับกุนเชียงนะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้านี่มา โอ้โห หอมมากเลยเออเวลาเราไลฟ์สดอยู่บริเวณงานตรงนี้นะแล้วก็ความรู้สึกว่ามันหอมจริงๆหอมแบบนี่ขนาดใส่แมสนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดแมสดมกันนะน่าจะหอมกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ ปลาทูหอมแท้ฮะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ปลาทูหอมแท้แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็กุ้งแห้งนะครับนี่มีมีราคาให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับนะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะฮะหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทหมึกไข่หมึกไข่ สามร้อยบาทโอ้ อันนี้เอาไปแบบปิ้งแบบหอมๆนะคุณลูกค้า สุดยอดไม่มีอะไรจะพูดถึงแล้ว ช่วงสงกรานต์นี้ฉลองกับครอบครัวนะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมนะช่วงสงกรานต์เนี้ยครอบครัวมาเยี่ยมมาเยือนที่บ้านนะครับไม่มีที่จะซื้อสำหรับกับข้าวไปแบบ ทำน้ำจิ้มอร่อยๆอย่างนี้นะครับนี่เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter อยู่ด้านหน้าประตูพิซซ่าฮัทนะครับประตูพิซซ่าฮัทประตูสี่พิซซ่าฮัทนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับประตูสี่พิซซ่าฮัทตั้งหน้าธนาคารออมสินเข้ามาก็จะเจอแสงไฟเยอะแยะมากมายเห็นไหมสังเกตแสงไฟได้เลยนะครับ แสงไฟเนี่ยเนี่ยหน้าธนาคารออมสินนะครับคุณลูกค้านะก็นี่ประมาณนี้นะครับโอ้โหนะนี่ หนึ่งร้อยบาทนะครับมีมีชิมด้วย นะ มีชิมด้วยผมว่าจะชิมให้คุณผู้ชมได้ดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวติดใจจะไม่ได้ไปไหนก็เลยแบบเออเอาไลฟ์สดก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้หอมมากนะคุณลูกค้าหอมมากจริงๆนะฮะนี่ก็ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งถุงถุงละหนึ่งร้อยบาทส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ ชิมกันได้เลยหมึกขาว นะแล้วก็ปลามะลิ ปลาประกังนะครับนี่นะฮะปลาจรวดนี่ปลาจวดจวดจวดนี่แบบนี้นะฮะโอ้โห กับข้าวนะฮะช่วงสงกรานต์ปีนี้ฉลองกันเลยนะฮะนี่ปิ้งปิ้งแล้วก็นั่งคุยกันไปโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่แล้วก็ปลาโอ้โห ปลาผมชอบนะเนี่ย โอ้ถุงละหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้า หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนี่แบบนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับนะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับปลาหมึกบดบ้านธรรมชาติ นี่ปลาหมึกบดบ้านธรรมชาติ โอ้โหแล้วก็หมึกบดสามรส โอ้โหมาเจ้าหมึกเต่าทองนี่หมึกสารพัดหมึกคุณลูกค้าแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหากันนะครับปลาหมึกอบกรอบทาโร่กรอบสามรสคุณลูกค้า มากันแล้วมากันแล้วนะครับแล้วก็มีผลไม้นานาชนิดที่ทำเป็นอบแห้งนะครับนะอบแห้งกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนุนต่างๆนะครับนะทุเรียนอบกรอบก็มีนะฮะเผือกอบกรอบมันอบกรอบก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหากันนะครับเรียนเชิญนะครับปลากรอบปลอเจริญก็มีนะฮะที่ ห้าง Taweekit Supercenter นะครับบริเวณหน้าธนาคารออมสินบริเวณประตูประตู พิซซ่าฮัทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับนะเราจัดรายการถึงวันที่เท่าไหร่นะพี่นะ สิ้นเดือนใช่ไหมสิ้นเดือนเมษาอ่าช่วงสงกรานต์คาบเกี่ยวกันคุณลูกค้ามาเลยมาเลยช่วงสงกรานต์นี้ก็มาเที่ยวที่ห้าง Taweekit Supercenter ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับอาหารแห้งอาหารทะเลโอ้โหสุดยอดอาหารแห้งอาหารทะเลคุณลูกค้ามาเลยมาเลยนะครับบริเวณจัดพื้นที่เขาใหญ่มากๆใหญ่มากๆเลยคุณลูกค้าก็มาเลยนะครับอ่ะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอย่าลืมนะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter มีของดีมีอะไรดีๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะติดตามชมใน อี พี ต่อไปแน่ อี พี เหมือนกับรายการของตัวเองเลยนะ <laughs> ตอนต่อไปของไลฟ์สด Taweekit Supercenter ไม่แน่ใจว่าจะไปจุดไหนกันบ้างนะลืมลืมเปิดโพยดูละ <laughs> พอดีเจอเจอเจอหมึกก่อนเจอหมึกเจอปลาบดอะไรอย่างเงี้ยอาหารทะเลก็เลยแบบโอ้ติดใจหอมก็เลยเอามาไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะผมจะลงภาพนิ่งให้ต่อจากไลฟ์สดตรงนี้นะครับให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านประกอบการตัดสินใจเวลามาเที่ยวที่ห้าง Taweekit Supercenter นานมาที่อาคารใหม่เลยมาที่พิซซ่าฮัทนะครับแล้วก็เจอเจอนะธนาคารออมสินก็ยังเปิดอยู่นะครับนะเจอเจอกันกับอาอาหารทะเลอาหารแห้งตรงนี้นะครับเนี่ยคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับราคาไม่แพงราคาถูกจริงๆคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะเจอกันในช่วงต่อไปของไลฟ์สดนะครับวันนี้ขอบคุณครับ